สำบายดีพี่น้อง สุผู้สุคน วันนี้ข้าน้อย จะมีแนวมาเสนอพี่น้อง แต่เบิ่งเนาะ เห็ดหูหนูว่าซั่นพี่น้อง ดอกบักใหญ่พี่น้อง เจ้าเบิ่งเนาะ สิแกงใส่หน่อไม้มื้อนี้พี่น้อง หลังเลิกงานค่ะท่าน หลังเลิกงาน โอ้ พี่น้อง เทวดาพาไปเก็บมื้อนี้ เทวดาพาไปเก็บพี่น้อง <laughs> หลังเลิกงานเก็บคราวเดียว มันมืดเนาะ มันมองบ่เห็นนะพี่น้อง มื้อใหม่ก็ค่อยสิไปเก็บนะ มันสิล้างให้พี่น้อง ข้าน้อยสิล้างให้เบิ่ง สวัสดีค่ะ ทุกคน สำบายดี สำบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ สิล้างเห็ดนะคะ Tack, tack. ล้างเห็ดพี่น้อง พ่อใหญ่สิกินมาม่า พี่น้อง อ่อนซ้อนเนาะ เห็ดหูหนู น้อยไปได้มาอีท่าเด้อ ผมขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเทวดาพาไปเด้อพี่น้องเอ้ย ว่าคันบ่มีเทวดานี่ไปบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย มันหลายอีหลี จักล้างจั่งใดเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิแกงเบิดหม้อนี่แหละเนาะ มันหลายอีหลี อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย เอาลงบัดนี้ล่ะ ดูล่ะ เอาอันเลิกงานพี่น้องเอ้ ตัวสิอันได้ก็ค่ำพุ้นเด้อพี่น้องเด้ หายใจบ่ออกเลยบัด <laughs> มันหลายๆ สูนในเจ้าของนะพี่น้อง เลิกค่ำ เลิกงานก็ 6 โมงแลงแล้ว 6 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กลับเฮือน ก็คิดว่าสิเช้าขึ้นก่อนนะพี่น้อง ว่า คักบ่ เจ้าเห็นข่อยบ่พี่น้อง เจ้าเห็นข่อยล้างเห็ดบ่พี่น้อง เนาะ เห็ดหูหนู มันขึ้นธรรมชาติพี่น้องเด้อ ว่า เทวดาพาไปเก็บเด้อพี่น้องเลย เทวดาพาไปเก็บ มันอยู่นำต้นไม้พี่น้อง เบิ่งดีๆ เด้อ ไผขี่รถผ่านต้นไม้ พากันไปขึ้นเอานำต้นไม้พี่น้องเอ้ย <laughs> งาม คืออยู่ดอกพี่น้อง คือ เก็บคราวเดียวนี่พี่น้อง แต่ 6 โมงแลงก็ค่ำแล้วเนาะ มันมองบ่เห็น วันนี้มันมืด ตะเว็นก็บ่มีเลยพี่น้อง มันมืด มืดไวตอนนี้ ตอนนี้มันก็สิเข้าหน้าใบไม้ร่นนี่พี่น้อง ใบไม้ร่วงนะ มันก็ โอ้ย หลายพี่น้อง มืดตึ๊บ มองบ่เห็น คันตาดีก็สิได้หลายอยู่ดอกพี่น้อง มันมืด มืดแฮงเนาะ ว่า หลายหลายพี่น้อง ว่า ล้างหลายๆ น้ำพี่น้อง อ้าว กระด้งพี่น้องเอ้ย ด้งกระด้ง แกงใส่หน่อไม้พี่น้อง ว่าสิยำก็ยำบ่เป็นดอก เนาะ ยำบ่เป็น เพราะว่ายำเห็ดหูหนูว่าซั่น ยำบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ข้าน้อยเฮ็ดกับข้าวไทยบ่เป็น บ่มีฝีมือพอพี่น้องเอ้ย คักบ่ หลายบ่พี่น้อง หลายอีหลี ล้างง่ายพี่น้อง มันอยู่เทิงต้นไม้เนาะ มันบ่มีขี้ดินพี่น้องเลย อ่ะ ล้างง่ายๆ ซาวน้ำเนาะ ซาวขี้แงวออก ซาวขี้แงวออกมาเลย พี่น้อง เห็นบ่ บักใหญ่ มันอยู่นำต้นไม้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ต้นซ้อนสาดพี่น้องเบิ่ง เทวดาพาไปเอาพี่น้อง เห็ดหูหนูสวีเดนว่าเด้เนาะ <laughs> บ่คือว่าสิไปเจอพี่น้องเอ้ย สะออนแนวอยู่แนวกินพี่น้อง บ่อึดอยู่อึดกินพี่น้องเอ้ย คันเฮาขยันดอกหวา พูดถึง บางคนเพิ่นก็บ่ว่างเนาะ เพิ่นเลิกงานเพิ่นก็ฟ้าวกลับเฮือนกลับซอง เพิ่นบ่ฟ้าวสิเฮ็ด สิไปไสมาไสก็ยากนะพี่น้องเอ้ย กลับบ้านก็ค่ำ ล้างออกดีๆ พี่น้อง มีตั้งแต่อันขี้เงี่ยอันกาบไม้พี่น้อง มันอยู่เทิงต้นไม้เนาะ เอานำ มันก็เลยมีจั่งซี้แหละพี่น้อง อยู่นำกาบไม้ อยู่เทิงต้นไม้พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าย่างน่ะ เบิ่งแหน่เด้อ นำต้นไม้ต้นไหลน่ะ มันอยู่นำเทิงต้นไม้เลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เห็นบ่ เจ้าเห็นบ่พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็น้อยสิแกงเห็ดก่อน มันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ดึกแล้ว ค่ำแล้ว ล้างจักน้ำพี่น้อง คลิปนี้ก็กราบสวัสดีจ้า